สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ผมนะฮะ ผมใครก็ไม่รู้กันนะเออหลังจากที่ผมไปฝึกเล่นมาฮะเป็นเวลาสามวันติดสามวันติดเลยฮะจากคลิปแรกฮะ นี่จะบอกเอาเฮ้ยมึงตายเหรอเนี่ยโปเกมอนตัวกู ลูกกูตายไอ้ลูกกูตายเอ้ยเอ้ยไหนเซนเซอร์เซนเซอร์เองอะ ไอ้เหี้ยเซนเซอร์เอ้ยทุย ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดคำหยาบเนี่ยไม่ได้พูดคำหยาบเนี่ย นี่ครับจะดูของผมมานี่ ฟูหรือไร คือเมื่อกี้ฉากพีพีกอะ เลือกอัดลืนอัดลืนอัดอัดอัดหน้าผู้ชมอะครับ แบ็คมันคืออะไรวะ มาจากเอพิโซอะไรไม่รู้ตัวเอพิโซอะสีขาวอะทุกคน ที่มันมีเข่าตรงหัวสีน้ำเงินอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตู เหมือนปะเหมือนปะ ผมจะเล่นจนกว่าผมจะได้ไคริวนะ คนได้ยินไม่ผิดหรอกครับ ไคริวนะ เดี๋ยว ปิดทำพรื้อ อะไรวะนะ ก็เติมก็อย่างนี้แหละฮะ เดี๋ยวว้าไป ด่วนนะฮะ กูไม่อยากมาที่นี่เลยกูมาที่นี่แล้วกูรู้สึกเหมือนความต่างชั้นมากเลยอะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไป สู่การเป็นหัวขโมย ทุกคนได้ยินไม่ผิดหรอกครับ มันคือการเป็นสู่หัวขโมยอะ ดูฮะนี่ ทุกคนจะเห็นตรงนี้ไหมฮะว่า มันเข้า มันเข้าไม่ได้ฮะไม่สามารถเข้าพื้นที่นี้ได้เห็นป่ะครับ อืมอืมอืม อืม เอาผมคลิกโล่ครับผมคลิกโล่เฮ้ยผมคลิกโล่เฮ้ย ตัดไม้ให้ตัดไม้ครับแต่ตัดไม้ตัดต้นไม้ให้ครับ ปุ๊บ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  อืมสบายสบายเนาะ จะเป็นปุ่มกดถึงมาฮะ ใช่ปะ นี่คือ ปิด เออเข้าไม่ได้สปีก ปุ๊บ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  ไหนดูสิ บินดิบินบินบิน บินบินไปเลยโอ้โอ้โอ้ไม่เข้าได้ไม่เข้าไม่ได้สักทีเลย ไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ทำไมกูเข้าไม่ได้อะ กูยังเข้าได้อยู่เลยอะออกจากพื้นที่โอเคได้ได้ได้ขอโทษขอโทษ หนีหนีก่อนหนีก่อนทุกคนหนีไปทุกคนหนีไป หนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวกูแอดมินมากระทืบ ไม่รู้ว่าเข้า เข้าไปแล้วแอดมินจะมากระทืบผมหรือเปล่าฮะคุณอาจจะไม่เห็น part ต่อไปก็ได้ผมอาจจะโดน report ไปแล้วก็ได้ <laughs> ไหน มีตัว rare ๆเลยอย่างเลโคซ่าแบบว่าผมอยากเข้าถึงแบบ แบบว่าจะเจอเลโคซ่าบินมาอย่างเงี้ย ไม่ก็อาเซอูสเลยก็ได้แบบเดินมาเดินเงี้ยเดินเงี้ยตึ๊ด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  เงี้ยเดินเงี้ยแล้วก็เฮ้ย อาเซอูสเนี่ย อาเซอูสมันเกิดตามธรรมชาติป่าวะ มีตัว rare ๆให้กูตีไหม เฮ้ยนี่ไงนี่ อันนี้ได้เหล็กครับ เฟรมได้เหล็กได้เหล็กบอกแล้วได้เหล็กได้เหล็กอะได้เหล็กอะ วันนี้เราก็จะมา เอ่อ เอ่อ ขุดแร่ขุดแร่ไม่เคยขุดครับผมไม่ขุดอยู่แล้ว วันนี้ผมจะมาตีเทรนเนอร์กันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ นี่ผมจะให้ทุกคนดูครับว่าผมมีตัวอะไรบ้างนี่ครับอานาคิน คุณจำ part แรกได้ไหมฮะ part นี้ ไง ไม่เคยแพ้ใครมาก่อน เห็นไหมมันรักผมขนาดไหนเรียกกระทั่งแดด ใช่เอ๊ะเดี๋ยว อะไรแตกอะไอเวนอะไรแตกอีกแล้วนะทำอะไรกูแตกอะเดี๋ยวลูกพ่อ ไอตัวนี้ฟาซิลครับ เห็นปะปกติไม่ใหญ่ขนาดนี้ตอนแรกมาแม่งเข้าตัวลูกเลยเว้ยผมไปเอาเครื่องไว้ขนาดว่าเมื่อวานวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะแอดมินแม่งแจกของเว้ยนั่งตกปลาอยู่ดีเฮียนึกว่าได้ของไอสัตว์อ๋อพิมพ์ดูช่องดูตรงช่องแชทอ๋อไอสัตว์ของ นี่ฮะนั่งต้องนานนั่งปั่นอย่างนานอ่ะบอกตรงกว่าจะได้ร่างเนี่ยเอ๊ะปะ อะไรของมึงอะ <laughs> อะไรของมึงอะ นี่ฮะ ผมใช้ Master Ball เลยครับ มันคือตัวหายตัวครับเจ๋งปะไอ้เหี้ยเนี่ยไม่รู้ ผมใช้ Master Ball จับเว้ย อยู่ที่นี่อะไรแม่งจับยากขนาดต้องใช้ Master Ball เลยอีเวนเนี่ย ต่อไปคือ คิงครับ อ่าเดี๋ยว ผมไม่เอาให้มันเวลเยอะครับผมเอามาแค่ดำน้ำหาไคริวครับ ทุกคนจำคำพูดผมไว้นะครับว่า ผมจะเล่นจนกว่าผมจะได้ไคริวอะ ตรงนี้ก็อยู่นานๆอะจนกว่า ไม่ก็แอดมิน report กูไม่ก็จนกว่ากูจะได้ไคริวอะ แต่ผมรู้ว่าความฝันคงน่าจะมาสักพัน part อย่างเงี้ยพัน part เลย ร้อย part ร้อย part เฮ้ย นี่เป็นอะไรของมึงเนี่ย ไอ้ตีพวกโปเกมอนพวกนี้ได้เงินนะฮะได้เงินเยอะด้วยฮะ ก่อนผมก็นั่งโง่ตั้งนานครับพอดีผมไปนั่งดูคลิป ก่อนผมไปนั่งตีนี่ฮะ ตีเนี่ย ตีเนี่ยตัว ไปได้สามสิบบาทสิบบาทแม่งยากแค่แสนเข็ญมากครับบอกตรง เหนื่อยอ่ะ คนเข้าใจคำว่าจนเหนื่อยปะ ไม่มีบอสเกิดหรอวะไอเวน ทำไมมึงไม่เกิดให้กูบ้างวะไอ้ซุย อืมเอางี้ไหมครับทุกคนผมจะทำแบบว่า part หนึ่งผมจะเปิดฟอสซิลสักฟอสซิล งี้ไหม กู รู้สึกว่ามันเปลืองวะ ว่าไงแฮมโทโร่ เถียงกูด้วยเถียงวะกูชอบมึงวะ แปรงฟันก็ดีนะ ดีโบ้ บอสมึงไม่เกิดกันเลยเหรอ โอเคโอเคเข้าใจละบอสพวกมึงไม่เกิดใช่ปะ โอเคโอเค อะไรนะ โอเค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 ไปก็ได้ไอสัตว์ปุ๊บปากไอเวน นายไปลองดิ ไหน ลุงรักทุกคนนะคุณขายแว่น ไหนโอ้สวยดีสวยดีชอบชอบ เท่าไหร่วะไอสัตว์เดี๋ยว ลุง ประกาศโรยจากกูเลยปะเนี่ย ช่องมันพิกเซมอนไอ้เหี้ยมันมึงมาพิมพ์มึงมาทำอะไรแร่เนี่ยฮะ โอ้ เหี้ยอะไรวะมึงเก็บอะไรมาวะ กูให้กูให้ของฟรีของฟรีกูรู้มึงก็ชอบ <laughs> ข้ามไปตอนผมเจอ บอสดีกว่าทุกคน มาโชว์ทำเพื่อ เห็นแล้วเห็นบ่อยแล้ว เห็นบ่อยเพราะมึงอ่ะ เฮ้ย ไอ้กูมาอย่างนี้เลยลูก เหตุผลที่กูไม่อยากใช้มึงก็เพราะอย่างนี้เลยสัส ไคริวปะวะ ไม่น่าใช่ โอ้ว่าอย่างงี้ไม่ใช่ไคริวแล้วล่ะไอ้สัส ผมจะตั้งชื่อ part นี้ว่าอะไรดีวะส่วนตั้งชื่อว่า ไคริว กับไข่ที่หายไป เออทุกคนเหมือนกูว่าทำไมกูไม่ลงไปดูเลยมันกูจะส่องดูข้างบนทำไม กูก็ถามตัวเองเหมือนกันว่ากูจะทำอย่างนี้ทำเพื่ออะไรอ่ะ ถ้าแอดมินดูคลิปนี้อยู่นะไปเสกไคริวให้หน่อยก็ดีนะ <laughs> ไคริว ไคริวเอ้ย
Dugong. Dugong. Dugong.
Chansey! Chansey!
ทุกคนครับหลังจากที่ผมตามหาบอสมาอย่างนานนะเป็นชั่วโมงแล้วยังก็หาไม่เจอนะ คลิปดีกว่าโอ้โหเหี้ยเล่นแล้วเหนื่อยว่ะไอ้สัตว์